สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่ผมหายกันไปนานเกือบปีกับชาติกับสัปดาห์กันได้นะฮะ โอเคก็ต้องขออภัยกันด้วยนะพอดีผมก็เพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานนะครับก็ตามจริงก็ตั้งใจที่จะ อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็อ่านหนังสือนะครับตอนช่วงสอบก็ไม่มีเวลาเล่นเกมเท่าไหร่นะครับโอเคมาครับ 5C นี่ก็อยู่ในเซิร์ฟ TNT RUN กันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับเซิร์ฟ AppleCraft กันนะครับ โอเค โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยอยู่ชั้นสองอ่ะ ชิบหายแล้ว แหวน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  แล้วเราก็ต้องแหวนกันต่อไปโอ้ย โอ้ยแหลก โอ้ยแหลกอะ โอ้เพิ่งเข้าเกมมาตะกี้ตายแล้ว โอเค ไม่ต้องอะไรสั้นๆนะครับคลิปนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจะเพียงเท่านี้ไว้คลิปหน้ากันนะครับบ๊ายบายกันนะครับโอเค เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย